พี่น้องมวลชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้
ค่ะ
มากินนะฮะ น้ำพริกนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้เผานะฮะ หน่อไม้เผาเลย ဢၢႆႈပၢင်ႇ ဢဝ်ထႅင်ႈၵမ်းၼေႃႈ တၢင်းၼိူဝ်သုတ်း။ โอเค มาครับ ႁိုဝ်ၸႂ်ႈမႃးမႃးၼႆႉၵေႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ႉၽိတ်ႉပီႈၼႆႉ ၶမ်းၸူဝ်ႈပီႈၼႆႉ။ ဢဝ်မႃး တေဝႃႈပႆႇလႆႈၵိၼ် မႃးလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉၽိတ်ႉၵွၼ်ႇၼႃႇ။
ၼၼ်ႉလႄႈ။
မႃး ပႆႁိုဝ်ယဝ်ႉၵႂႃႇ။
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ
บรรยากาศตอนเช้า
ตอนเช้ามากินน้ำพริกนี่นะ
อร่อยมาก
อร่อย ด้วย ตั้งนั้น
ข้าวเหนียวน่ะ นั่นน่ะ
ၼမ်ၼႃႇ ၼႂ်းပွတ်းၼႂ်းမေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ ၼႂ်းႁႆၵေႃႈမီးဢႃႈ။
ဢုၼ်ႇလႆႈထႅင်ႈယူႇ။ မၼ်းသုၵ်းယဝ်ႉၼႃႇ။
ဢူဝ်ႈ။
ขนาดกินดิบนะ
คลิปกินน้ำพริกไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหม ဝၢၼ်သူၼႆႉတႄႉဢႃႈ။
ယင်း
ဝၢၼ်သူၼႆႉၵေႃႈၼႆႉ။
မၼ်းပွင်ႇဝႃႈႁိုဝ်။ ၸွၵ်းဝႃႈ။
ယင်းၵမ်ႈႁူႉဝႃႈ ဝၢၼ်သူ ဝၢၼ်သူယူႇ။
ၶိူဝ်းၵႃႈၵႆႉလႆႈမႃး ဢဝ်ထၢႆႇၶလိပ်ႉမႃး။
မႄႈႁၼ်ၼႃႇ မႃးလႄႈ။
ၼေႃႇမႆႉဝၢၼ် ၽဝ် ၼႃႇၶႃႈ ပၢင်တၢင်းၼိူဝ်သုတ်းထႅင်ႈၵမ်း။ မႆႉဝၢၼ်ဢႃႈ။
လုၵ်ႈပွၵ်ႈၼႆႉ ႁၢင်ႈႁၢင်ႈမႄႈၸဝ်ႈၼႃႇ။
မၼ်းလိူမ်ႈဢွၵ်ႇလုၵ်ႈဢွၵ်ႇလၢၼ်ၼေႃႈ ယင်းၵႄႇ ႁူဝ်ဝၢၼ်ပဵၼ်ၸႂ်ၽၵ်းၵၢၼ်ႇ။
ဢူဝ်ႈ မၼ်းယင်းဢၢႆမၢၵ်ႇၵိၼ်ငၢဝ်းဢႃႈ။
น้ำพริกครับ ชอบ ที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ
จะหนาวไปเรื่อยๆ อีกหน่อยก็จะมีควันไฟออกทางปาก
ก็ชูได้ตามส้มไหมคะ หมากช้างพ่อมันนะ
อันตัวนั้นเรายอดมันพันลุกเนี่ย
น้ำพริกถั่วเน่าแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ไปทำกินดูนะฮะ เดี๋ยวมนไปประเทศไทย มนเดี๋ยวไปขายถั่วเน่า
ทำน้ำพริกถั่วเน่าขึ้นชื่อดังไว้เลย ชีวิตคนไตต่างแดนขายน้ำพริกถั่วเน่า
สำเร็จรูปนะ เราไปนอกเอาไว้
เดี๋ยวเขาก็มาซื้อกินเองอะ มาชิมดู คนอีสานน่าจะชอบ คนอีสานกับคนเหนือ เชียงใหม่
เรื่อยๆ มันเรื่อยๆ มา กินไหนลื่น โอ้ มา ก็พักเก็บกินทุเรียนเก็บจ่าย
มา
หน่อไม้หวานนะ กินด้วยเชื่อ น่าถูกนะ ให้ทั้งกำต่อไป ผักพายน้อยก็มีครับพี่น้อง ผักพายน้อย วิธีการพูดน้ำพริกก็อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ให้ไหนครับ ห่อย่อๆ ก็ยัดเข้าปากฮะ เอาแล้ว เอาใส่เข้าปาก พูดไม่เพราะ ข้าวเนื้อไหก็มีทางนั้นเยอะปิดใจ ก็กลางนั้นบ่ได้กินน้ำหนาละ เช้าขึ้นมา มาเลย รู้จักหน้าที่เลย มันบางคนเลยมาสาย
เออ
เหมือนเมื่อวานแห้ง ป้อมไปแห้งมาก
เออ เคยวันนั้น <laughs> กับพ่อก็
เออ ก็ว่าอยู่ว่านั้นก็เนาะ
เออ เล่าเล่า มันก็รอตอนนั้นเหรอ
ก็เหลือฮดผักนะ เหลืองอ่ะ ยัง มันก็หกแผลเพราะผมเฮ็ด กูมองเด็กเด้อ มาพักยาน้องนึงก็ต้องไปหก
ผักต้นเยอะ ถ้วยเป็น ถ้วยเป็นฟองอ่ะ
อันไหนมาให้กูไม่เอาอ่ะ พวกหางอะไรเนาะ
มันก็ทำงานเหรอ
มันผงผักไว้หลายอย่างครับเนี่ย ช่วงนี้หน้า ฝนไม่ตก ต้องรดน้ำ <coughs> เอาอันสอมๆ ปลากุ๋มเหรอ หัวด้วยนะ อันสอมๆ ปลากุ๋มอ่ะ มาเลยซอยแสงสมกินนะทู
โอ้ย จับจับ
อ๋อ
อันนั้นเด็กกินข้าวตา
ก็หือ ก็หือ แล้วก็ ၼႆႉလူး မၢၵ်ႇၵွၵ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႅပ်ႈဢိူဝ်ႈ။
မၼ်းၵႆႉမၼ်းၵိၼ်ဢႃႈ။
ၵေႃႈၵူၼ်းၼႃႇ။
ၽိူၼ်ႇမၼ်းမီးသင်။
ဢၢႆႈၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼဵဝ်ၼႃႇ။
ႁၢမ်ႈႁၵ်းၼႆလူး။ ယဝ်ႉဝႃႈ ၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈႁိုဝ်ၼႆ ၶဝ်ႈမႃး။ မိူဝ်ႈၵႆႈၵႂႃႇငၢႆႈ မူႇမိတ်ႈၶဝ်ဢႃႈ။ ၵွႆးၵႂႃႇမႃးၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵေႃႈယင်းမႃးသင်ၵၼ်ၼႃႇ။
ดู ดู
ၼေႃႈ
လွႆးယႂ်ႇလႄႈ။
မၼ်းၸႃႉ
ၵေႃႈဝႃႈၶႃႈ ၶႃႈ ၶႂ်ႈ
လႆႈဝႃႈမၼ်းထၢင်ႇ
လႆႈ
ၵိၼ်ၼႃႇ ၵိၼ်ၵွၼ်ႇ။ ၼႃႇမေႃ မႃး မႃးမူၼ်းမႃး လဵဝ်လဵဝ် မႃး กว้าง တေปิดคลิปไว้เลย ဢူဝ်ႈ မႃးၵၼ်မႃးလူး။ သွင်ၵေႃႉဢႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵႂႃႇမူတ်းၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈတီႈၵွၼ်ႇလုၵ်ႈ ၸဝ်ႈတီႈၵွၼ်ႇလုၵ်ႈၼႆႉ။ မႃး ပိူင်လွင်ႈႁႆႈမႃး ပွၼ်ႈပမူၼ်ႈဝႆႉ။
ၸဝ်ႈတီႈၵွၼ်ႇ။
ၸဝ်ႈတီႈၵွၼ်ႇၼႃႇ ၸဝ်ႈတီႈၵွၼ်ႇ ၸဝ်ႈတီႈၶႃႈၼႃႇ ၸဝ်ႈၶႃႈ။ ဢႃႇရူမ်ႇမၼ်းလီမၼ်းၼႃႇ။ ၸဝ်ႈတီႈၵွၼ်ႇ ၸဝ်ႈတီႈၶႃႈ ၸဝ်ႈတီႈၶႃႈ။ ဢႃႇရူမ်ႇမၼ်းလႆတႃတႅၵ်ႇ ႁၢင်ႈတႃတႅၵ်ႇ။
ၶိမႃႉ ၶိမႃႉ။
ႁၼ်မႃးၼႆလူး မႃးၼႆႉ မႃးၼႆႉ ႁႂ်ႈႁၼ်ဢဝ်မႃးၼႆႉ။
မႃးၼင်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ မႃးၼင်ႈၵေႃႉလဵဝ်ၼႆႉမႃး။
มาจากไหนก็ไม่รู้ครับพี่น้อง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
มีครับก่อน
တၢင်းလႂ်ဢႃႈ။ สวัสดีครับก่อน ဝႆႈလႄႈ สวัสดีครับนะ ဝႆႈ ဝႆႈ สวัสดีครับ
ครับ
ႁႂ်ႈဝႆႈဢေႈ။
ครับ
ႁႂ်ႈမူႇ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเว้ย
လႄႈ တီႈမိူဝ်ႈလႂ် ဢမ်ႇလႆႈယိၼ်း။
สวัสดีค่ะ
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 ၼႆႉ ဢၢႆႈမူႇ ဝႃႈတီႈ မႄႈၵွင်ဝႃႈတီႈ။ ไปไหนมา
ไปเที่ยวมาไง
โอเคครับพี่น้อง ม่วนชีวิตคนไตต่างแดน ลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ สำหรับกินน้ำพริกนะครับ ยามเช้า แล้วก็ผักสดๆ ในทุ่งนาเลยครับ คลิปเก็บผักก้านก็มนถ่ายไว้นะครับ ฝากพี่น้องลาไปก่อนนะครับ น้องหมู กำค่อยกินมา ลูกออกกำก่อน นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น่ะ မႃးပၢင် สวัสดี สวัสดีครับ လိုၼ်းမႃး ဝၢတ်ႇတီႈမႃး မႃးလႄႈႁႃႉလႄႈ။
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละ ขอบคุณครับที่ติดตามนะ โอเคครับ